กันลูกกระสุนไฟพิฆาต โอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วนี่ไงไททันมาแล้วยิง กลางหน้าอกเต็มตัว โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่อง pao story อีกเช่นเคยครับกลับมาสู่ในสถานที่ที่เพื่อนๆคุ้นเคยครับถ้ามาที่นี่เราจะต้องมาทำอะไรกันครับเจ้าเปาครับ
มาสำรวจ
มาสำรวจ <laughs> โอเควันนี้เจ้าเปาบอกว่าเราไม่ล่าไซเรนเฮดแล้วเดี๋ยวเราจะสำรวจครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะพาเราไปสำรวจที่ไหนดูนะครับ
Okay.
ไปตามเจ้าเปาไปครับ นี่จะสำรวจในถังขยะหาอะไรกินใช่ไหม <laughs> โอ้ย เพื่อน
ตัวคนนี้มันยาว
เหมือนได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยหรือว่าจะเป็นไซเรนเฮด เฮ้ยจริงด้วยเจ้าเปาทางนั้นยิงเลย นี่ทางนี้ทางนี้ยิงเลยปุ้ง เรียบร้อยครับ โห เรียบร้อยไปครับ โอเคครับไปกันต่อครับ เฮ้ยอันนี้ยิงออกเป็นธนูไฟเหรอ เฮ้ยนี่ไงเจ้าเปาจริงด้วยสกิบิดี้ยิงเลยโอ้โหโอ้โหลูกกระสุนไฟลูกกระสุนไฟเรียบร้อยครับวันนี้มาพร้อมกับธนูไฟนะครับ ไป จัดการไปแล้ว2ครับเดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าครับ เฮ้ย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 เหมือนเจ้าเปาจะเจออีกแล้วครับ เฮ้ย มันเดินมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไซเรนเฮดชุดโกโกวายิงเลย
Okay.
เรียบร้อย ถูกจัดการไปอีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆเฮ้ยลูกกระสุนหมดเหรอ โอ้ยเกือบหมดเกือบหมดไม่เป็นไรครับยังไปได้ต่อไปเดี๋ยวเราไปเลาะๆทางนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะแถวเนี้ย มีหลุมที่พี่ต้าชอบตกอยู่ที่หนึ่งครับ ไม่รู้ว่ายังมีหลุมอยู่หรือเปล่า โอ้นี่เพื่อนๆจำได้ไหมหลุมเนี้ยพี่ต้าตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกครับ แล้วตอนนี้เราปิดไปแล้วนะครับตอนนี้เราปิดไปแล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ยเจ้าเปาข้างหลัง ไซเรนเฮดมีปีกโอ้โหยิงไปแล้วหนึ่งดอกมันไม่เป็นไรเจ้าเปา ต้องซ้ำต้องซ้ำการ ลูกกระสุนไฟพิฆาต โอ้โห เรียบร้อยครับ
พี่ตีก็เถอะ
ระเบิดโอเคไป
ก็เถอะเหลือ3 นัดเอง
โอ้ยเหลือแค่3นัดนี่หรอเฮ้ยแต่ว่ามันมีอยู่ทั้งหมด4ตัวไงเหลืออีก4ตัวที่เรายังไม่ได้จัดการน่ะ แล้ว3นัดเราจะทำไงอะ เปาจะต้องยิงแบบนัดเดียวได้2ตัวนะถ้างั้นนะ โอเค อ๋อไปครับอ๋อไปหาอาวุธเพิ่มใช่ไหม โอเคไปครับที่ไหน อันนี้ขุดตรงนี้เหรอ
ครับ
มีแต่หินนะดิ
ครับแล้ว
โอเคได้แล้วเหรอ
ได้ลูก
อ๋อได้มาเพิ่มอีกดองเหรอ
แค่จุดไฟ
โอเคเฮ้ยเจ้าเปาทางนู้นฝูงซอมบี้ยิงติอยู่อีกทีหนึ่ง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 อีกทีอีกทีโอ้โห ฝูงซอมบี้ก็ถูกจัดการไปอีกหนึ่งครับ ไปครับไปกันต่อครับตอนนี้เหลือกระสุนเท่าไหร่
100 นะ
100อ้าวเมื่อกี้ยังเหลือ3นัดอยู่เลยปะโถเอ้ยอยู่ดีๆกลายมาเป็น100นัดเฉย โอเคโอเคโอเคไปครับ
เราเจออะไร
เฮ้ย เป็นรอยเท้าเหรอ
รอยเท้าแมว
เฮ้ย ตามไปดูครับ
มันต้องเจอตอนนี้
ที่รอยเท้าอ่ะมันอาจจะเจออะไรนี่เฮ้ยแถวนี้รอยเท้าหายไปเจ้าเปา รอยเท้าหายไปแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยตรงนี้ มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้อีกครับ เฮ้ยนู่นไงเจ้าเปาจัดการเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ
แยกธนูก็เป็น
เจ้าไซเรนเฮดหัวอึกนะครับเรียบร้อย ยังไม่หมดครับ เหลืออีก2ตัวครับเจ้าเปา เหลือตัวบอสนั่นครับ เป็นตัวทีวีแมนครับ ทำไมทีวีแมนภาคนี้มันเป็นตัวร้ายก็ไม่รู้นะ เฮ้ยนั่นไงเจ้าเปา ทีวีแมนยิงโอ้ย ยิงเลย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 เรียบร้อย โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับไป
เหลือนัดเดียว
ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรอะ
ไททันเป็น
ไททัน
ตัวสับฝูงซอมบี้1,000,000 ตัว
ไม่มีหรอกเป็นไททันครับตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวดูว่าอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวให้เจ้าเปาพาไปครับ เจ้าเปาเจอแล้วบอกพ่อเลยนะตอนนี้เราตามเจ้าเปาไปก่อนนะ
นัดสุดท้ายช่วยได้เลยนี่
เฮ้ย เฮ้ย นัดสุดท้ายเฮ้ยนั่นไงไททันมาแล้วยิง กลางหน้าอกเต็มตัว โอ้ย ระเบิดไปเลยครับไททันจะถูกจัดการโอ้โหไฟลุกที่มือเลยอ่ะโอเค ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย